ราศีตุลช่วงนี้ท่านจะดวงดีดวงเด่นจะได้เป็นเศรษฐี ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ชาวราศีตุลนั้น จะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้น เนื่องด้วยในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นับตั้งแต่วันที่ 14 จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีมีนจึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของดวงชะตาราศีอย่างมาก ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของวันที่ 17 ของเดือนตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 15 ของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ก็เข้ามารับฟังดวงชะตาของท่านได้แต่ถ้าหากว่าท่านใดไม่รู้หรือว่า ไม่ทราบแน่นอน แต่ท่านก็สามารถเข้ามารับฟังดวงของท่านได้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงนี้สำหรับในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลนั้นจะมีโชคมีลาภอย่างมากมายในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมีนในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองรับรองว่าท่านจะมีจับจ่ายใช้สอย อยู่เสมอในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของการเงิน การเงินนั้นถ้าหากว่าท่านใดที่ขาดเหลือหรือว่าจะเอ่ยปากขอร้องกับใคร ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นถ้าหากว่าท่านจะทำงานเกี่ยวกับกู้เงิน หรือว่าจะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการเซ็นเอกสาร ในช่วงนี้ในช่วงของเดือนมีนาก็รับรองว่าท่านจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นถ้าหากว่าท่านใด ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายหรือจะเป็นนายหน้าจัดหาจัดซื้อในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นไปได้แรงท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ท่านจะมีคนช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการงานนั่นก็อีกเช่นเดียวกันในช่วงของ เดือนมีนาคมนี้ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมีนการงานของท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลนั้นก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าท่านจะทำงาน ประเภทไหนทำงานอะไรในช่วงนี้ก็จะมีผลดีกับตัวของท่าน ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเป็นนายหน้าจัดซื้อจัดขายในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆท่านจะซื้อจะขายอะไรในช่วงนี้ก็จะมีกำไรที่งดงามถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการลงทุนในด้านของการขายของถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ ให้ท่านรีบทำได้เลยงานของท่านจะมีความสำเร็จจะมีความสดใสมีความโปร่งใสอีกด้วย ในช่วงนี้ถือว่าการงานของท่านนั้น มาอยู่ในจุดยืนที่ดีบางคนนั้นที่ไม่เคยมีงานทำในช่วงก่อนนั้นท่านระหกระเหินไปเที่ยวสอบโน่นทำนี่หรือว่าไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงก่อนนั้นหรือว่ายังไม่มีความสำเร็จแต่ต่อจากนี้ไปท่านจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายงานที่ว่ายากท่านก็สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือ จะเป็นงานเบาก็แล้วแต่ชาวราศีตุลนั้นจะมีงานทำที่ดีในช่วงต่อไปนี้ถือว่า ในเรื่องของการงานนั้นสุดยอดท่านจะมีหยิบจับใช้สอยอะไรก็ จะมีคนคอยให้กำลังใจและมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขาย ก็จะขายดิบขายดีไม่ว่าท่านจะขายทางหน้าร้านหรือท่านจะขาย ทางออนไลน์วิ่งรถขายก็แล้วแต่ในช่วงนี้ถือว่า ท่านจะมีคนที่เรียกว่าเข้ามาอุดหนุนท่านและมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่เข้ามาช่วยเหลือมีการอุดหนุนท่านอย่างมากมายการทำมาหากินก็รู้สึกว่าจะคล่องตัวดี ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ จะมีดาวพระพุธอีกหนึ่งดวงเข้าราศี กุมในช่วงของวันที่16นี้ ก็จะทำให้ชาวราศีตุลอีกเช่นเดียวกันได้รับกับสิ่งดีๆในช่วงนี้ ในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะพุ่งแรง เรียกว่าจะทำอะไรก็ไม่ติดไม่ขัดทั้งนั้นในเรื่องของการทำมาหากินดวงชะตาของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นและจะมีโชคมีลาภอีกด้วยในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จเปรียบเสมือนท่านมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน การคบคนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาตีสนิทท่านอย่างมากมายการคบคนนั้นถือว่า ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ท่านก็จะคบใครก็คบได้ในช่วงนี้เขาก็เกรงอกเกรงใจท่านท่านจะทำอะไรทำงานอะไรเขาก็สามารถช่วยเหลือได้ โดยเฉพาะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องในช่วงของเดือนมีนานี้ก็จะมีคนรักใคร่ท่านอีกมากมายในเรื่องของคนรักคนใคร่อีกเช่นเดียวกันในช่วงของ เดือนมีนาคมนี้ก็ถือว่าจะมีความสุขอย่างมากๆถ้าหากว่าท่านใดเพิ่งคบกันใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของความรักก็จะมีความสุข พูดจาอะไรก็จะไปตามกันในช่วงนี้จะไม่มีการขัดใจการพูดอะไรก็พูดตามกัน ความรักของท่านนั้นก็จะมีความยั่งยืนและถาวร สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะร่วมใจร่วมมือกันทำงาน เรียกว่าการครองเรือนของท่านนั้นก็จะไม่มีการสะดุดอะไรในช่วงของเดือนมีนาการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีโชคลาภก็มี ก็เรียกว่าชาวราศีตุลในช่วงของเดือนมีนานี้ก็รู้สึกว่าจะมีดีๆเข้ามาหาท่าน หลายสิ่งหลายอย่าง ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 28 อันนี้จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์ ชาวราศีตุลอันนี้ต้องระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของการคบคนในช่วงของวันที่ 28 ที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์นี้ ท่านก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการคบคนไม่ว่าท่านจะคบใครในช่วงนี้อย่าไปไว้ใจเขาจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราไว้ใจเขา เขาอาจจะทำให้เรานั้นต้องลำบากใจก็ได้ต่อไปการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงของ เดือนมีนาคมตั้งแต่วันที่ 28 ที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์นี้การเงินการทองถ้าหากว่ามีใครมาขอหยิบขอยืมก็ระวังไว้ถ้าหากว่าเราให้เขาไปแล้ว เราอาจจะไม่ได้คืนก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ท่านระวังไว้ในเรื่องของ การเงินการทอง บางสิ่งบางอย่างนั้นเราให้เขาไปด้วยใจจริงแต่เวลาเขา จะเอาใช้เราเขาอาจจะลืมเราเสียก็ได้ในช่วงนี้บางทีบางครั้ง มันไม่จำเป็นเราก็อย่าไปช่วยเหลือใครเพราะฉะนั้นให้สงสารตัวเองไว้บ้าง จะเป็นการดีในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสับเปลี่ยนกันได้บางคนก็ดวงดีบางคนก็ดวงร้ายบางทีบางครั้งนั้นในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันทำงานรวมกัน หลายคนอันนี้ก็อาจจะมีเรื่องมีราวมีการเขม่นเข็นเขี้ยวหรือ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในเรื่องของการงานที่ท่านทำรวมกันให้ท่านระวังไว้บ้าง ในเรื่องอารมณ์อีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนมีนานี้ตอนช่วงปลายๆให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์อาจจะมีอารมณ์ร้อนพูดจาอะไรก็อาจจะมีการกระทบกระเทือนกันได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอีกเช่นเดียวกันจะทำอะไร ต้องใจเย็นๆเข้าไว้งานบางสิ่งบางอย่างถ้าหากว่าทำ รวมกันหลายคนถ้าหากว่าใจร้อนก็จะทำให้งานของท่านนั้นสะดุดได้ในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนี้ท่านระมัดระวังไว้จะเป็นการดีในช่วงของเดือนมีนาคมนี้จะมีทั้งสิ่งที่ท่านต้องระวังและสิ่งที่ท่าน มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนี้ท่านอาจจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาทดแทนสิ่งเก่าๆอีกในช่วงนี้ก็ถือว่าสิ่งใหม่ๆนั้นจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านอาทิเช่นในเรื่องของการงานท่านอาจจะได้งานใหม่ๆเข้ามาทำถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขา ก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาเราอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ก็ถือว่าเราก็ทำได้เราก็มีศักยภาพที่พอที่จะทำงานได้ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือ จะเป็นงานเบางานใหม่ๆแค่ไหนเราก็ทำได้เพราะว่าท่านก็มีประสบการณ์มีพรสวรรค์เกี่ยวกับในเรื่องของการงานแต่ถ้าหากว่าท่านเป็นเจ้านาย ก็อาจจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆก็ต้องคุมลูกน้องให้ดี ในช่วงนี้อย่าปล่อยปละละเลยถ้าหากว่าเราปล่อยปละละเลยปล่อยแต่ลูกน้องก็อาจจะทำให้เรานั้นต้องผิดหวังได้บางทีลูกน้อง อาจจะทำไม่ดีหรือว่าจะทำให้เราเสียงานก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเป็นเจ้านายเขาก็ต้องคอยระวังต้องคุมลูกน้องไว้บ้างในช่วงของเดือนมีนาคมนี้เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นต้องระวังบางสิ่งบางอย่างก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้น ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับเข้ามาอยู่เรื่อยๆบางทีบางครั้งก็เปรียบเหมือนเงาตามตัวท่านมีรายรับแล้วท่านก็จะต้องมีรายจ่ายบางครั้งก็ต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่สิ่งของที่ท่าน จำเป็นท่านก็จะต้องจ่ายบางสิ่งบางอย่างสิ่งของในครัวเรือนหรือในครอบครัวของท่านอาจจะมีการชำรุดผุพังอันนี้ก็ต้องเสริมหรือว่าต้องมีการซื้อมาเพิ่มเติม อันนี้ก็จะต้องมีรายจ่ายอยู่บ้างก็ไม่เป็นไร ท่านก็ยังมีรายรับอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนอะไรถึงจะมีรายจ่ายก็ท่านก็มีรายรับสลับกันไปเรียกว่าเป็นเงินหมุนเวียนก็ว่าได้ เข้ามือฝาออกมือซ้ายแต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็มีจับจ่ายใช้สอย อยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดี ไม่มีอะไรในช่วงนี้ก็ยังรักใคร่กันเหมือนเดิมพูดจาก็ไพเราะอ่อนหวานมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ในเรื่องของโชคลาภ สรุปโดยรวมก็มีโชคมีลาภอยู่บ้างในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนี้ท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ให้ท่านลองดูอาจจะมีโชคใหญ่เข้ามาท่าน ก็ได้ในช่วงนี้แต่ก็อย่าให้มากนักการเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภถือว่าเป็นลาภรอยบางทีก็ได้บางทีก็เสียเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเสี่ยงให้มากเราเอาพอหอมปากหอมคอหรือเอาแค่สนุกสนานจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราอยากจะร่ำรวยจริงๆเราต้องเอาหยาดเหงื่อของเราแลกกับแรงงาน อันนี้เนี่ยท่านจะได้งานที่ดีได้เงินที่ดี เงินก็จะมีไหลตามมาก็เปรียบเสมือนเรามีโชคมีลาภอันนี้ก็ถือว่าดวงของเราอีกเช่นเดียวกันคนเราก็จะไม่เหมือนกันบางคนก็ร่ำรวยบางคนก็ยากจนเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูดวงดูตำราก็ถือว่าบางทีก็ตรงบ้างบางทีก็ไม่ตรงเพราะเราดูโดยส่วนรวมเราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นสิ่งไหนดีก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณเก็บเอาไปปฏิบัติสิ่งไหนไม่ดีก็ท่านละเว้นไว้เพราะฉะนั้นการฟังถึงได้บอกให้ใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟัง เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับในช่วงต่อไป สวัสดีครับ